สวัสดีค่ะ ดิฉัน ทัศพร ศรีอภิวัฒน์ ตำแหน่งสถาปนิกชำนาญการกองแบบแผน กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขค่ะ วันนี้ดิฉันก็เป็นตัวแทนนำเสนอมาตรฐานด้านที่สามนะคะ คือด้านอาคาร สถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ วัตถุประสงค์นะคะของการนำเสนอในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะให้โรงพยาบาลผู้ถูกประเมินนะคะ เกิดความรู้ความเข้าใจ และมีความเข้าใจตรงกันในเรื่องของเนื้อหาที่ประเมินนะคะ รวมไปถึงความถูกต้องในการแนบเอกสารประกอบค่ะ โดยมีความมุ่งหวังในการพัฒนาด้านอาคาร สถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อส่งเสริมพัฒนาและปรับปรุงลักษณะทางกายภาพของโรงพยาบาลนะคะ ให้มีการดำเนินการที่มีคุณภาพ และเกิดความปลอดภัยทั้งในภาวะปกติและภาวะฉุกเฉินค่ะ ทางนี้เนี่ยจะต้องเป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ เช่น กฎหมายควบคุมอาคารนะคะ กฎหมายเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการเป็นต้นค่ะ ทางนี้เนี่ยเพื่อให้ผู้ใช้อาคารนะคะ มีความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ และเกิดความปลอดภัยในผู้ให้บริการนะคะ และผู้รับบริการค่ะ โดยในด้านที่สามนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด หก หมวดด้วยกันนะคะ รวมแล้วทั้งหมด ยี่สิบสอง ข้อใหญ่นะคะ ในหมวดแรกนะคะ ก็คือหมวดงานสถาปัตยกรรมนะคะ หมวดที่สองคือหมวดงานมัณฑนศิลป์ หมวดที่สามคือหมวดงานภูมิทัศน์ หมวดที่สี่คือหมวดงานโครงสร้าง หมวดที่ห้าหมวดงานระบบไฟฟ้า และหมวดที่หกหมวดงานระบบเครื่องกลนะคะ ซึ่งดิฉันนะคะจะเป็นตัวแทนในการนำเสนอในหมวดงานสถาปัตยกรรมค่ะ ขอบเขตของการประเมินมาตรฐานงานสถาปัตยกรรมนะคะ ก็จะเริ่มประเมินตั้งแต่ด้านหน้าทางเข้าของโรงพยาบาลนะคะ ไปจนถึงลักษณะทางกายภาพภายนอกของอาคาร รวมไปถึงลักษณะทางกายภาพภายในของอาคารด้วยนะคะ โดยหัวข้อประเมินที่จะเรียนรู้กันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อใหญ่นะคะ หรือ บี เอส เอช หนึ่ง ถึง บี เอส เอช สิบเอ็ด นะคะ ทั้งนี้เนี่ยในทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อก็จะมีคะแนนรวมทั้งหมด แปดสิบสี่ คะแนนค่ะ โดยใน แปดสิบสี่ คะแนนนี้จะขอแบ่งออกเป็น หกสิบ คะแนนแรกเนี่ยจะเป็นการยกระดับให้ได้ตามมาตรฐานนะคะ ส่วนอีก ยี่สิบสี่ คะแนนเนี่ย ก็จะต้องทำให้ได้ตามกฎหมายค่ะ ในกรณีที่อาคารมีอายุมากนะคะ ถูกสร้างมาก่อนที่จะมีการบังคับใช้กฎหมายในบางข้อนะคะ แน่นอนว่ากฎหมายจะไม่บังคับใช้ย้อนกลับไปนะคะ แต่เห็นควรที่ทางโรงพยาบาลนะคะ จะต้องทำการปรับปรุงให้เป็นไปตามกฎหมายของตัวปัจจุบันนะคะ เพื่อให้เกิดความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้อาคารค่ะ สำหรับการให้คะแนนนะคะ คะแนนจะมีทั้งหมด สาม เลเวลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง คะแนน ศูนย์จุดห้า คะแนน และ ศูนย์ คะแนนนะคะ ในบางข้อที่ไม่ได้มีความซับซ้อนนะคะ ของการให้คะแนนเนี่ย ก็จะรบกวนให้ทางผู้ที่ทำการประเมินนะคะ เข้าไปศึกษาได้ในเอกสารแนบของระบบ เอช เอช โฟร์ นะคะ สำหรับหมวดงานสถาปัตยกรรมนะคะ ในข้อแรกก็คือ บี เอช เอช หนึ่ง นะคะ แผนพัฒนาและการวางผังโรงพยาบาลนะคะ ในด้านเอกสารเนี่ยทางโรงพยาบาลต้องเตรียมเอกสารในส่วนของผังแม่บท แล้วก็ผังบริเวณที่เป็นปัจจุบันนะคะ ในข้อ บี เอช เอช หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ทางโรงพยาบาลต้องมีแผนแม่บทนะคะ ซึ่งคือแผนพัฒนาและการวางผังโรงพยาบาลด้านอาคารและสภาพแวดล้อมนะคะ โดยผังแม่บทของวงพยาบาลนะคะ จะต้องแสดงข้อมูลทิศทางการพัฒนา และขยายตัวด้านกายภาพตามนโยบายของหน่วยงานนะคะ โดยเอกสารที่ใช้แนบเนี่ยอาจจะเป็นในรูปแบบของแบบแปลนหรือแผนผังก็ได้นะคะ สำหรับในรูปแบบของแบบแปลนนะคะ ตามตัวอย่าง ที่ได้หยิบยกมานี้นะคะ องค์ประกอบภายในของผังเนี่ยจะประกอบไปด้วยข้อมูลทางด้านซ้ายนะคะ ทางด้านซ้ายคือการวางผังแม่บทนะคะ ลักษณะก็คือภายในผังจะมีการแสดงตำแหน่งอาคารนะคะ ระบบโลจิสติกนะคะ และระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการภายในโรงพยาบาลนะคะ ต่อมาข้อมูลทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นแผนพัฒนาของโรงพยาบาลนะคะ อันนี้แสดงออกมาในรูปแบบของตารางนะคะ ซึ่งในตารางจะบรรจุไปด้วยข้อมูลที่แสดงลำดับการก่อสร้างอาคารนะคะ รวมไปถึงปีงบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างอาคารค่ะ ในเรื่องของความถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วนของเอกสารก็มีความสำคัญเช่นกันนะคะ จะต้องประกอบด้วยขนาดของที่ดินของโรงพยาบาลนะคะ กราฟิกสเกลนะคะ และระบุทิศของผังโรงพยาบาลด้วยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นรูปแบบ สำหรับที่โรงพยาบาลจะใช้แนบในรูปแบบของแผนผังนะคะ ก็คือการแสดงในรูปแบบของสามมิตินะคะ ก็จะมีข้อดี นะคะ ก็คือเป็นการเพิ่มมิติการรับรู้ที่มากขึ้นนะคะ โดยในแผนผังนี้ก็ต้องระบุลำดับการก่อสร้างอาคารด้วยนะคะ รวมไปถึงมีการระบุแผนการก่อสร้างอาคารทางด้านซ้ายนะคะ เป็นข้อความที่แสดงถึงชื่ออาคารนะคะ แบบเลขที่อาคารรวมไปถึงปีงบประมาณในการก่อสร้างด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูคะแนนค่ะ เกณฑ์การให้คะแนนนะคะ กรณีที่โรงพยาบาลนะคะ มีแผนพัฒนาแล้วก็มีผังแม่บทนะคะ แล้วก็มีการก่อสร้างอาคารที่ได้ตรงตามผังแม่บทที่ได้วางไว้นะคะ ก็จะได้ไปเลยค่ะ คะแนนเต็มหนึ่งคะแนนนะคะ ส่วนในกรณีที่โรงพยาบาลนะคะ มีแผนแม่บทหรือมีผังแม่บทอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะได้เพียง ศูนย์จุดห้า คะแนนค่ะ และในกรณีที่โรงพยาบาลนะคะ ไม่มีแผนแม่บทนะคะ และไม่ก็ไม่มีการวางผังแม่บทเลยนะคะ ก็จะได้ศูนย์คะแนนค่ะ ต่อมานะคะ ในข้อ บี เอช เอช หนึ่งจุดสอง นะคะ ผังบริเวณของโรงพยาบาลหรือไซต์แปลนนะคะ ผังบริเวณของโรงพยาบาลก็จะเป็นผังที่แสดงข้อมูลกายภาพของโรงพยาบาลนะคะ ในปัจจุบัน ที่เป็นจริงนะคะ เพื่อประโยชน์ต่อการบริหารจัดการด้านอาคารและสภาพแวดล้อมนะคะของโรงพยาบาล โดยเอกสารที่ใช้แนบนะคะ จะเป็นในลักษณะรูปแบบของแบบแปลนหรือแผนผังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับในรูปแบบของแบบแปลนนะคะ ตามที่ได้ยกตัวอย่างมานี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นผังบริเวณที่แสดงขนาดที่ดินนะคะ ขนาดอาคารจำนวนอาคาร แล้วก็ระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการตามจริงในปัจจุบันนะคะ ส่วน ในทางด้านขวามือนะคะ ที่เป็นตารางนะคะ ก็จะแสดงจำนวนอาคารที่มีอยู่จริงนะคะ รวมไปถึงเลขที่แบบตามผังด้วยนะคะ ทางนี้เนี่ยก็จะต้องมีรายละเอียดดีเทลต่างๆ ตามที่ได้กล่าวไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทิศการตั้งของโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็กราฟิกสเกลค่ะ ส่วนในรูปแบบของผังบริเวณที่เป็นรูปแบบของแผนผังนะคะ ก็คือการแสดงในรูปแบบของสามมิติเช่นเดียวกันค่ะ ก็จะต้องมีการให้รายละเอียดในเรื่องของ อาอาคารว่ามีอาคารอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีจำนวนชั้นเท่าไหร่ แล้วก็มีเลขที่แบบอะไรนะคะ มาดูในเรื่องของคะแนนนะคะ กรณีที่ทางโรงพยาบาลนะคะ มีผังบริเวณที่ตรงกับสภาพการในปัจจุบันนะคะ อันนี้ก็จะได้รับไปเลยหนึ่งคะแนนค่ะ ถ้าโรงพยาบาลนะคะ มีผังบริเวณแต่ว่า ไม่ตรงกับสภาพการในปัจจุบันเนี่ย ก็จะได้รับเพียง ศูนย์จุดห้า คะแนนค่ะ แล้วก็ในกรณีที่ไม่มีผังบริเวณเลยเนี่ย ก็จะได้รับศูนย์คะแนนค่ะ ต่อมาในข้อ บี เอช เอช สอง นะคะ ทางเข้าออกของโรงพยาบาลนะคะ ลักษณะ การเข้าออกของโรงพยาบาลที่ดีอะค่ะ จะต้อง มีการแบ่งช่องทางสัญจรสำหรับยานพาหนะกับผู้สัญจรทางเท้าอย่างชัดเจนนะคะ ในหมวดหัวข้อ บี เอช เอช สองจุดหนึ่ง นะคะ โดยลักษณะทางเท้าที่ดีคืออะไรนะคะ ทางเท้าที่ดีก็คือการยกระดับพื้นให้สูงกว่าพื้นถนนนะคะ แล้วก็ความกว้างของทางเท้านะคะ มีความกว้างตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า เมตรขึ้นไปนะคะ เท่านี้นะคะก็จะได้หนึ่งคะแนนนะคะ แต่ตามรูปที่ยกตัวอย่างมานี้นะคะ เราสามารถยกระดับขึ้นไปได้อีกนะคะ โดยการเพิ่มแนว buffer ของพุ่มไม้เข้ามานะคะ ให้คั่นอยู่ระหว่างทางสัญจรของยานพาหนะ และผู้เดินเท้านะคะ ซึ่งจะทำให้ในส่วนของผู้เดินเท้าถูกเซตตัวเข้าไปจากริมถนนนะคะ เกิดความปลอดภัยในการใช้ทางเท้ามากยิ่งขึ้นค่ะ ในกรณีที่มีการแบ่งทางสัญจรสำหรับยานพาหนะกับผู้สัญจรทางเท้า โดยการใช้อุปกรณ์ไม่ถาวรนะคะ อาทิเช่น แผงกั้น กรวยพลาสติก เสาสัญจร เสาจราจรล้มลุกนะคะ หรือการทาสีขีดเส้นนะคะ ก็จะได้รับคะแนนเพียง ศูนย์จุดห้า คะแนนค่ะ ต่อมาในข้อ บี เอช เอช สองจุดสอง นะคะ มีความกว้างของช่องทางเข้าออกหลักนะคะ โดยจะต้องเป็นไปตามกฎกระทรวงฉบับที่เจ็ดนะคะ แล้วก็พรบควบคุมอาคารค่ะ โดยจะขอแบ่งออกเป็นสองกรณีด้วยกันนะคะ กรณีแรกเนี่ยก็คือกรณีเดินรถทางเดียวนะคะ ความกว้างของถนนโดยสุทธิเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า สามจุดห้า เมตรนะคะ กรณีที่ มีความกว้างไม่น้อยกว่า สามจุดห้า เมตรเนี่ยก็จะได้รับไปเลย หนึ่ง คะแนนเต็มนะคะ แต่ในกรณีที่ความกว้างของถนนนะคะ มีความกว้างตั้งแต่ สาม เมตร แต่ไม่ถึง สามจุดห้า เมตรนะคะ ก็จะได้รับไป ศูนย์จุดห้า คะแนนค่ะ แล้วก็ในกรณีที่ความกว้างของถนนมีความกว้างน้อยกว่า สาม เมตรนะคะ ก็จะรับไป ศูนย์ คะแนนค่ะ ต่อมากรณีที่สองนะคะ คือกรณีเดินรถสองทางนะคะ ความกว้างจะต้องไม่น้อยกว่า หก เมตรนะคะ ก็จะได้รับไปเลย หนึ่ง คะแนนเต็มค่ะ ในกรณีที่ความกว้างถนนนะคะ มีความกว้างตั้งแต่ ห้า เมตร แต่ไม่ถึง หก เมตรนะคะ ก็จะได้รับไป ศูนย์จุดห้า คะแนนค่ะ และในกรณีที่มีความกว้างน้อยกว่า ห้า เมตร ก็จะได้เพียง ศูนย์ คะแนนค่ะ ทั้งนี้เนี่ยนิยามของความกว้างสุทธินี้คืออะไรนะคะ ความกว้างสุทธิคือการวัดถนนโดยที่ไม่รวมรางระบายน้ำ แล้วก็ไม่รวมขอบทางนะคะ ต่อมาข้อ บี เอช เอช สาม นะคะ ป้ายนำทาง ป้ายจราจร ป้ายชื่อโรงพยาบาล ป้ายชื่ออาคารนะคะ จะประกอบไปด้วย บี เอช เอช สามจุดหนึ่ง นะคะ มีป้ายนำทางบอกทิศทางและระยะสู่โรงพยาบาลนะคะ โดยจะต้องติดตั้งในถนนสาธารณะสายหลักนะคะ แล้วก็ต้องติดตั้งบนถนนสายรองด้วย และบริเวณทางร่วมทางแยกในระยะที่เหมาะสมด้วยนะคะ ระยะที่เหมาะสมคืออะไรนะคะ ก็จะต้องกินพื้นที่ในรัศมีวงกว้าง ห้า กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มีป้ายอย่างต่อเนื่องแล้วก็ชัดเจนค่ะ อันนี้จะได้ไปเลยนะคะ หนึ่ง คะแนนนะคะ แต่ในกรณีที่ภายใน ห้า กิโลเมตรนั้นมีความไม่ต่อเนื่องของป้ายนะคะ ก็จะได้รับไป ศูนย์จุดห้า คะแนนค่ะ แล้วก็ในกรณีที่ภายใน ห้า กิโลเมตรไม่มีป้ายบอกทางเลยนะคะ ก็จะได้ ศูนย์ คะแนนค่ะ ต่อมาข้อ บี เอช เอช สามจุดสอง นะคะ มีป้ายจราจรภายในโรงพยาบาลติดตั้งในตำแหน่งที่เหมาะสม สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ การประเมินในส่วนนี้นะคะ ก็จะให้ประเมินแค่ใน ในโซนที่ให้บริการรักษาพยาบาลเท่านั้นนะคะ ในส่วนของรูปแบบของป้ายนะคะ ก็จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานของกรมทางหลวง และกรมทางหลวงชนบทนะคะ และทางนี้ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายการจราจรทางบกด้วยนะคะ ต่อมาข้อ บี เอช เอช สามจุดสาม นะคะ มีป้ายบอกทางไปยังอาคาร แผนกต่างๆ มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ พร้อมมีระบบไฟส่องสว่างที่เหมาะสมนะคะ ทางนี้เนี่ย ถ้าโรงพยาบาลใดนะคะ อยู่ติดชายแดนนะคะ ก็อาจจะมีการเพิ่มภาษาของประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาด้วยนะคะ ต่อมาในข้อ บี เอช เอช สามจุดสี่ นะคะ มีป้ายชื่อโรงพยาบาล ป้ายชื่ออาคาร ที่เป็นหน่วยบริการสำคัญนะคะ อันได้แก่อาทิเช่น แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน แผนกผู้ป่วยนอกเป็นต้นนะคะ จะต้องติดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนทั้งในเวลากลางวันและเวลากลางคืนค่ะ สำหรับข้อ บี เอช เอช สี่ นะคะ ถนนภายในโรงพยาบาลนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย บี เอช เอช สี่จุดหนึ่ง นะคะ บริเวณจุดตัดถนนนะคะ ต้องมีป้ายบอกทางชัดเจนนะคะ ทั้งในเวลากลางวันและเวลากลางคืนนะคะ และปราศจากสิ่งบดบังสายตานะคะ ในกรณีที่มีสิ่งบดบังทางสายตาเนี่ย อาจจะต้องมีการติดตั้งกระจกโค้งนะคะ หรือมีป้ายเตือนให้ลดความเร็วนะคะ หรือมีการเพิ่มลูกระนาดเข้ามานะคะ ทางนี้เนี่ยในรูปแบบของป้ายนะคะ จะต้องเป็นไปตามมาตรฐานของกรมทางหลวง และกรมทางหลวงชนบทค่ะ ต่อมาในข้อ บี เอช เอช ห้า นะคะ ทางเดินเท้า ประกอบไปด้วย บี เอช เอช ห้าจุดหนึ่ง นะคะ ในจุดที่เป็นทางข้ามถนนและมีความต่างระดับกันนะคะ อันนี้จะนับตั้งแต่บริเวณที่เป็นทางเข้าออกหลักของโรงพยาบาลนะคะ ต่อเนื่องไปยังอาคารผู้ป่วยนอก แล้วก็อาคารอุบัติเหตุค่ะ ทางนี้จะต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะ ถึงจะได้ หนึ่ง คะแนนเต็มค่ะ ประกอบไปด้วยดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีทางลาดที่สามารถสัญจรผ่านได้สะดวกของผู้ที่ใช้วีลแชร์นะคะ สอง มีผิวต่างสัมผัสนะคะ เพื่อเตือนผู้เดินทางเท้าที่มีปัญหาทางด้านสายตานะคะ สามารถใช้ไม้นำทางได้นะคะ สาม มีป้ายเตือนผู้ขับขี่ยานพาหนะนะคะ ว่าเป็นทางข้ามสำหรับผู้เดินเท้านะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมเห็นได้ชัดเจน ถ้าได้ทั้งหมด สาม ข้อนี้ก็จะได้ไป หนึ่ง คะแนนนะคะ แต่ถ้าไม่ปฏิบัติตามเกณฑ์ทั้ง สาม ข้อตกหล่นไปข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ก็จะได้เพียง ศูนย์จุดห้า คะแนนค่ะ แล้วถ้าไม่มีการปฏิบัติทั้ง สาม ข้อเกณฑ์นี้เลยนะคะ ก็จะได้ ศูนย์ คะแนนค่ะ ต่อมาข้อ บี เอช เอช หก นะคะ ทางเดินเชื่อมระหว่างอาคารสำหรับผู้ป่วยค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย บี เอช เอช หกจุดหนึ่ง นะคะ มีทางเดินเชื่อมระหว่างอาคารในทุกหน่วยบริการของโรงพยาบาลนะคะ ลักษณะทางเดินเชื่อมที่จะได้รับคะแนนเต็ม หนึ่ง คะแนนเลยนะคะ ก็คือทางเดินเชื่อมเนี่ยจะต้องมีความกว้างไม่น้อยกว่า สองจุดห้า เมตรนะคะ เพื่อที่จะให้เปลนอนสวนกันได้นะคะ โดยการวัดเนี่ยก็จะวัดจากขอบในสุดของทางเดินทั้งสองด้านนะคะ และไม่มีสิ่งกีดขวางที่เป็นอุปสรรคนะคะ ส่วนในกรณีที่จะได้ ศูนย์จุดห้า คะแนนเนี่ย เนื่องจากว่าทางเดินเชื่อมนะคะ มีความกว้างน้อยกว่า สองจุดห้า เมตรค่ะ หรือในกรณีที่มีความกว้างมากกว่า สองจุดห้า เมตร แต่มีสิ่งกีดขวางอื่นๆที่เป็นอุปสรรคนะคะ อย่างเช่น มีป้ายโฆษณา หรือมีการวางตั้งถังขยะ หรือมีที่นั่งพักนะคะ เข้ามากินในส่วนพื้นที่ทางเดินนะคะ ก็จะได้รับคะแนนเพียง ศูนย์จุดห้า คะแนนค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าจะได้รับ ศูนย์ คะแนนก็ต่อเมื่อความกว้างของทางเดินเชื่อมนะคะ มีความกว้างน้อยกว่า สอง เมตรค่ะ ต่อมาในข้อ บี เอช เอช หกจุดสอง นะคะ ติดตั้งราวกันตกนะคะ ต้องติดตั้งที่ระดับความสูงประมาณ หนึ่งเมตรสิบ ค่ะ แล้วก็รูปแบบของราวกันตกนะคะ ก็จะต้องไม่สุ่มเสี่ยงต่อการปีนป่ายของเด็กค่ะ โดยลักษณะของราวลูกกรงเนี่ยจะต้องเป็นซี่ลูกกรงในแนวตั้งนะคะ ไม่ควรใช้ซี่ลูกกรงในแนวนอนค่ะ ต่อมาข้อ บี เอช เอช หกจุดสาม นะคะ การติดตั้งราวจับนะคะ จะต้องติดตั้งที่ความสูงประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า เมตรนะคะ โดยราวจับนี้นะคะ จะต้องมีความยาวต่อเนื่องกันไปโดยตลอดนะคะ กรณีที่ไม่สามารถทำความยาวให้ต่อเนื่องกันไปโดยตลอดเนี่ย จะมีระยะห่างได้ไม่เกิน ห้า เซนนะคะ สำหรับรูปตัวอย่างนะคะ ทางรูปซ้ายนะคะ ก็จะให้เห็นถึง ลักษณะทางกายภาพที่แตกต่างกันนะคะ ระหว่างราวกันตกกับราวจับนะคะ ซึ่งผู้ประเมิน และผู้ถูกประเมินหลายๆท่านนะคะ อาจจะมีความเข้าใจยังไม่ตรงกันนะคะ สำหรับรูปทางด้านขวามือนะคะ เป็นรูปทางเดินเชื่อมที่มีอยู่ในทุกๆโรงพยาบาลค่ะ ก็คือจะมีแค่เพียงราวกันตกนะคะ แต่จะไม่มีราวจับนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเส้นปะสีเหลืองๆนะคะ เป็นการเพิ่มเติมราวจับเข้าไปให้มีความยาวต่อเนื่องกันโดยตลอดเส้นทางนะคะ ต่อมา บี เอช เอช หกจุดสี่ นะคะ มีหลังคาหรือสิ่งปกคลุมที่ป้องกันแดดและฝนตลอดเวลานะคะ โดยอันนี้จะต้อง concern ในเรื่องของความสูงของหลังคาด้วยนะคะ ถ้าสูงมากเกินไปก็จะทำให้ฝนสาดเข้ามาได้นะคะ แล้วก็การยื่นของแนวผนัง ขอโทษค่ะ แล้วก็การยื่นของแนวหลังคานะคะ ถ้ายื่นออกมาไม่ครอบคลุมกับทางเดินเนี่ย มากพอสมควรก็จะทำให้ฝนสาดแล้วก็ ไม่สามารถกันแดดกันฝนได้ดีนะคะ ต่อมาข้อ บี เอช เอช เจ็ด นะคะ ทางลาดระหว่างอาคารสำหรับผู้ป่วยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย บี เอช เอช เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ พื้นอาคารนะคะ ในบริเวณทางเข้าด้านหน้าอาคารและทางเดินเชื่อมต่างๆนะคะ กรณีที่มีความต่างกันของระดับพื้นมากกว่า หนึ่งจุดสาม เซนนะคะ จะต้องทำทางลาดที่มีความชันไม่น้อยกว่า หนึ่งต่อสิบสอง นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการวีลแชร์หรือเปลนอนนะคะ แต่ในกรณีที่ความต่างกันของระดับพื้น น้อยกว่า หนึ่งจุดสาม เซนลงมานะคะ อันนี้สามารถทำการปาดมุมเอียงในความชัน หนึ่งต่อสอง ได้เลยค่ะ ต่อมาในข้อ บี เอช เอช เจ็ดจุดสอง นะคะ ทางลาดมีความกว้างสุทธิไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดเก้า เมตรนะคะ ยกเว้นกรณี สอง ทางสวนกันได้นะคะ จะต้องมีความกว้างสุทธิไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า เมตรตลอดเส้นทางนะคะ คำว่าความกว้างสุทธิคืออะไร ความกว้างสุทธิคือการที่เราวัดความกว้างของทางลาดนะคะ โดยที่ไม่รวมราวจับที่ยื่นออกมานะคะ ต่อมาในข้อ บี เอช เอช เจ็ดจุดสาม นะคะ ทางลาดที่ไม่มีผนังกั้นเนี่ยให้ยกขอบสูง สิบ เซนนะคะ เพื่อป้องกันเวลาล้อของวีลแชร์ตกลงไปนะคะ และจะต้องมีราวจับและราวกันตกที่มีลักษณะตามที่ได้กล่าวไปแล้วในข้อ บี เอช เอช หกจุดสอง นะคะ แล้วก็ บี เอช เอช หกจุดสาม นะคะ ต่อมาใน บี เอช เอช เจ็ดจุดสี่ นะคะ ทางลาดที่มีความยาวตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด เมตรขึ้นไปเนี่ย จะต้องมีราวจับทั้งสองด้านสูงประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า เมตรนะคะ ทั้งสองข้อนี้นะคะ ทั้ง บี เอช เอช เจ็ดจุดสาม แล้วก็ บี เอช เอช เจ็ดจุดสี่ นะคะ ลักษณะการติดตั้งของราวจับนะคะ รวมไปถึงลักษณะต่างๆนะคะ จะต้องเป็นไปตามกฎกระทรวงกำหนดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการและคนชราค่ะ ต่อมาข้อ บี เอช เอช เจ็ดจุดห้า นะคะ ทางลาดภายนอกอาคารนะคะ จะต้องมีหลังคาหรือสิ่งปกคลุมที่ป้องกันแดดหรือฝนตลอดแนวนะคะ ก็เช่นเดียวกับที่ได้กล่าวไปนะคะ concern ในเรื่องของความสูงของหลังคานะคะ แล้วก็แนวยื่นของหลังคาต้องมากพอสำหรับปกคลุมแนวทางลาดนะคะ ต่อมาในข้อ บี เอช เอช เจ็ดจุดหก นะคะ ห้องหรือแผนกที่ให้การรักษาพยาบาลตั้งแต่ชั้นที่สองขึ้นไป ต้องจัดให้มีทางลาดหรือลิฟต์เตียงนะคะ ในกรณีที่โรงพยาบาลมีทั้งทางลาดและลิฟต์เตียง แล้วก็เป็นทางลาดและลิฟต์เตียงที่ใช้งานได้สะดวกเนี่ยก็ได้รับไปเลยหนึ่งคะแนนนะคะ แต่ถ้ามีทางลาดและลิฟต์เตียง แต่ว่าใช้งานไม่สะดวกอาทิเช่น อาจจะวงเลี้ยวไม่ได้ หรือว่ามีสิ่งกีดขวางตรงชั้นพัก อาจจะเป็นถังขยะหรือป้ายโฆษณานะคะ ก็จะได้รับไปเพียง ศูนย์จุดห้า คะแนนนะคะ หรือในกรณีที่ไม่มีทางลาดหรือลิฟต์เตียงเลยเนี่ย ก็จะได้รับเพียง ศูนย์ คะแนนค่ะ ต่อมาในข้อ บี เอช เอช แปด นะคะ ที่จอดรถยนต์และจอดจักรยานยนต์ค่ะ จะประกอบไปด้วย บี เอช เอช แปดจุดหนึ่ง นะคะ มีที่จอดรถยนต์สำหรับผู้พิการนะคะ โดยจะต้องเข้าข่ายเกณฑ์ทั้งหมด สาม ข้อนี้นะคะ ถึงจะได้รับไป หนึ่ง คะแนนเต็มค่ะ ข้อหนึ่งก็คือมีที่จอดรถสำหรับผู้พิการอย่างน้อย หนึ่ง ช่องนะคะ ข้อที่สองคือตำแหน่งของที่จอดรถของผู้พิการนั้นจะต้องอยู่ใกล้กับอาคารผู้ป่วยนอกค่ะ ข้อที่สามก็คือมีป้ายในแนวดิ่งและมีเครื่องหมายบนดินนะคะ หรือบนพื้นนะคะ ให้เป็นไปตามกฎกระทรวงที่ระบุไว้นะคะ ซึ่งจะต้องมองเห็นได้สะดวกนะคะ ในกรณีที่บกพร่องไปข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ก็จะได้รับคะแนนเพียง ศูนย์จุดห้า คะแนนนะคะ และในกรณีที่ไม่เป็นไปตามเกณฑ์เลยทั้งสามข้อก็จะได้รับ ศูนย์ คะแนนค่ะ ต่อมาในข้อ บี เอช เอช แปดจุดสอง นะคะ มีการแยกพื้นที่จอดรถและจักรยานยนต์ออกจากแนวทางวิ่งของรถนะคะ ทั้งนี้เนี่ย จะต้องมีการแสดงเครื่องหมายและทิศทางอย่างชัดเจนด้วยนะคะ ซึ่งเครื่องหมายบอกทิศทางการจราจรก็จะมีเครื่องหมายบนดินนะคะ หรือบนพื้นนะคะ ก็คือเป็นการทาสีลูกศรนะคะ แล้วก็มีการใช้ป้ายการจราจรในแนวดิ่งนะคะ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนค่ะ ต่อมาข้อ บี เอส เอช เก้า นะคะ บริเวณรับส่งผู้ป่วยหน้าอาคารนะคะ ก็จะเน้นที่บริเวณหน้าอาคารของผู้ป่วยนอก แล้วก็หน้าอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ สำหรับข้อ บี เอช เอช เก้าจุดหนึ่ง นะคะ บริเวณรับส่งจะต้องมีความกว้างของถนนนะคะ ไม่น้อยกว่า หก เมตรนะคะ สำหรับให้รถยนต์คันอื่น สามารถขับผ่านไปได้นะคะ ในกรณีที่มีรถยนต์จอดรับส่งผู้ป่วยอยู่นะคะสำหรับอันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างนะคะ ของโรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์ราชนครินทร์นะคะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีทางเทียบรถด้านหน้าอาคารที่มีความกว้างไม่เพียงพอนะคะ ก็เลยพิจารณาทำถนนเพิ่มขึ้นมาอีกเลนหนึ่งทางด้านหน้านะคะ เพื่อบรรเทาความแออัดของการสัญจรนะคะ ต่อมาข้อ บี เอช เอช เก้าจุดสอง นะคะ ระดับพื้นบริเวณรับส่งผู้ป่วยต้องอยู่ในระดับเดียวกันกับพื้นถนนนะคะ ถ้าเป็นพื้นต่างระดับจะต้องมีการปาดมุมหรือทำทางลาดนะคะ ที่เหมาะสม ความเหมาะสมคืออะไร ความเหมาะสมก็เหมือนที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ในข้อ บี เอช เอช เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ เพื่อให้มีความสะดวกต่อผู้ใช้วีลแชร์ แล้วก็รถเข็นผู้ป่วยค่ะ ต่อมาในข้อ บี เอช เอช เก้าจุดสาม นะคะ มีหลังคาและสิ่งปกคลุม ป้องกันแดดฝนนะคะ ก็คือจะ concern ในเรื่องของความสูง แล้วก็แนวยื่นของชายคาเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาในข้อ บี เอช เอช สิบ นะคะ ห้องน้ำส้วมสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุนะคะ ในกรณีที่ทางโรงพยาบาลจะได้เป็นหนึ่งคะแนนเต็มเลยเนี่ย จะต้องมีการแยกห้องน้ำห้องส้วมสำหรับผู้พิการและผู้สูงอายุออกมาจากห้องน้ำปกตินะคะ โดยลักษณะภายในห้องน้ำจะต้องมีสัดส่วนของห้องน้ำที่กว้าง ให้รถวีลแชร์สามารถหมุนได้โดยรอบนะคะ ในระยะ diameter หนึ่งเมตรห้าสิบค่ะ แล้วก็ลักษณะของราวพยุงตัวภายในนะคะ จะต้องมีการติดตั้งตามมาตรฐานของกฎกระทรวงนะคะ รวมไปถึงจะต้องมีป้ายหน้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็มี Nurse Call ค่ะ ส่วนในกรณีที่ทางโรงพยาบาลจะได้ ศูนย์จุดห้า คะแนนนะคะ ก็คือการที่ไม่มีห้องน้ำแยกออกมาโดยเฉพาะนะคะ แต่ใช้วิธีในการปรับปรุงห้องน้ำเดิมเอานะคะ เช่น การยุบรวมห้องน้ำสองห้องเป็นห้องน้ำเหลือเพียงหนึ่งห้องนะคะ โดยที่ยังมีสัดส่วนการใช้ภายในห้องน้ำสำหรับผู้ใช้รถเข็นได้อยู่นะคะ แล้วก็มีการติดตั้งราวพยุงตัวรวมทั้งมี Nurse Call ด้วยค่ะ ก็จะได้ไปทั้งหมด ศูนย์จุดห้า คะแนนนะคะ ส่วนในกรณีที่ไม่มีห้องน้ำผู้พิการเลยก็จะได้ศูนย์คะแนนค่ะ ต่อมา บี เอช เอช สิบจุดสอง นะคะ มีห้องน้ำเด็กเล็กนะคะ เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดนะคะ ในกรณีที่ทางโรงพยาบาลจะได้ หนึ่ง คะแนนเต็มนะคะ โรงพยาบาลจะต้องมีห้องน้ำเด็กเล็กแยกออกมาโดยเฉพาะนะคะ และจะต้องมีการติดตั้งสุขภัณฑ์ที่เหมาะสมกับการใช้งานของเด็กเล็กด้วยค่ะ ในกรณีที่จะได้ ศูนย์จุดห้า คะแนนนะคะ ก็คือการที่ไม่มีห้องน้ำเด็กเล็กแยกออกมาโดยเฉพาะนะคะ แต่ใช้วิธีการปรับปรุงห้องน้ำเดิมเอานะคะ อย่างเช่นภายในห้องน้ำหญิงนะคะ อาจจะใช้ห้องน้ำหญิงสักหนึ่งห้องนะคะ นำมาปรับในเรื่องของโถสุขภัณฑ์นะคะ ด้วยการเติมที่รองนั่งของเด็กเข้าไปนะคะ ให้ใช้ได้ทั้งเด็กและทั้งผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีการปรับในส่วนของ เคาน์เตอร์ล้างมือนะคะ มีการติดตั้งให้เหมาะสมกับสเกลของเด็กนะคะ โดยความสูงของเคาน์เตอร์ก็ประมาณ หกสิบ เซนค่ะ ก็จะได้ไป ศูนย์จุดห้า คะแนนนะคะ สำหรับงานปรับปรุงนะคะ แต่สำหรับโรงพยาบาลที่ไม่มีห้องน้ำสำหรับเด็กเล็กเลยนะคะ ก็จะได้ ศูนย์ คะแนนค่ะ ต่อมาในข้อ บี เอช เอช สิบเอ็ด นะคะ บันไดหนีไฟ ก็จะประกอบไปด้วย บี เอช เอช สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะ บันไดหนีไฟต้องมีความกว้างของบันไดและชันพักที่สะดวกต่อการใช้งานนะคะ และไม่มีสิ่งกีดขวางนะคะ ความกว้างของบันไดก็ต้องเป็นไปตามพรบควบคุมอาคารค่ะ ทั้งนี้เนี่ยบันไดหนีไฟอะค่ะ ก็ต้องใช้ประโยชน์เพื่อการหนีไฟหรือว่าการสัญจรในแนวดิ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ห้ามมีให้ใช้ประโยชน์อื่นนะคะ เช่นวางของเก็บของนะคะ ซึ่งจะทำให้การสัญจรไม่สะดวกและไม่ปลอดภัยค่ะ สำหรับข้อ บี เอช เอช สิบเอ็ดจุดสอง นะคะ บันไดหนีไฟต้องมีตัวเลขระบุชั้นอยู่ภายในตัวบันไดที่มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ โดยตำแหน่งของเลขนั้นนะคะ จะระบุอยู่ที่ชั้นเต็มนะคะ หรือจะเพิ่มเติมในตำแหน่งของชั้นพักก็ได้นะคะ เพื่อให้ผู้ที่ใช้งานนะคะ ได้รู้ตระหนักว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ชั้นไหนแล้วนะคะ และวัสดุที่ใช้สำหรับทำป้ายหรือตัวเลขภายในบันไดหนีไฟนั้น ก็ต้องเป็นวัสดุที่ไม่ติดไฟนะคะ แล้วก็ไม่ลามไฟนะคะ และเป็นวัสดุที่คงทนแข็งแรงค่ะ ค่ะ สำหรับมาตรฐานด้านที่สามนะคะ ด้านอาคารสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อ ก็ขอจบการนำเสนอและก็การเรียบเรียงความเข้าใจให้แก่ผู้ที่จะทำการประเมินเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ